สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการ Kate of Play นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Devil May Cry 3 นะครับผมโอ้ย เกมนี้ผมก็เคยลงคลิปเกมนี้เล่นจนจบนะครับผมแต่ผมเล่นใหม่นะครับ ลงใหม่เลยครับผมเพราะว่าเกมที่ผมเล่นไปมันภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รอบนี้อัดใหม่เลยหรือกันเยียดเครเฮือตเต้นำแบบเทพสุดหล่องอรับโทรศัพท์แบบไม่ธรรมดา
Sorry, not open for business yet.
โชชี ตอนนี้ร้านเรายังไม่เปิดนะฮะ
I <laughs> haven't even picked a name for this joint,
ฉันยังไม่ เชื่อเลย ตั้งชื่อร้านยังไม่ได้
and I'm already getting calls.
ตั้งเลยด้วยซ้ำ ดันมีลูกค้าแล้วสึกงั้นนะฮะ ไอ้ลุงคนนี้ใครเนี่ยฮะ เกมนี้ถือว่าเก่ามากครับผมน่าจะ15 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด
You a customer too?
ลุงเป็นลูกค้านี่เหรอ
Well,
ก่อนนะ
if you want to use the bathroom,
ถ้าอยากทำธุรกิจส่วนตัว
help yourself.
ก็เชิญตาม สบาย
The toilet's in the back.
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะ
Is your name Dante,
เจ้าชื่อจันเต้ใช่ไหม
son of Sparda?
บุตรแห่งสปาเกตตี้ไอ้สปา ดา
Where did you hear that?
ได้ยินมาจากไหนนะ
From your brother.
จากพี่ชายของเจ้าไง ตันเต้มีพี่ชายครับผมฝาแฝด โอ้โหสร้อยนี้ น่าเอาไป ขายจริงเลย
He sent this invitation for you.
เขาฝากบัตรเชิญมาให้นะ
Please
ได้โปรด
accept it.
จงรับไปเถอะนะ เฮ้ยบัตรเชิญ รับกันอย่างนี้เลยเนี่ยนี่โอ้โห slow motion เท่จัดประหลาดบอกขนาดประหลาดออกยังบอกว่าเท่จัด อ๋อไม่เจอครับผม หายผีทุกคน
Invitation, huh?
บัตรเชิญนี่เหรอ เชื่อพิซซ่าโอ้โหซื้อมาจากร้านไหนเนี่ย หนังเหนียวเหลือเกินเฮ้ยนางพูดถึงหนังเหนียวแทงครับผมแทงรัวๆโอ้โหหลายเข็มเลยทีเดียว โอ้โหมันรู้สึกฟินนะเนี่ยนี่แต่เต้ก็ รู้สึกไหมเจ็บนะครับ จิ๊บจิ๊บเหมือนโดนมดกัดโอ้โห ปีศาจจะกระเวอเลยครับผม นี่โดนถีบเตะไปหนึ่งที อย่าพึ่งอาหารกลางวันสำคัญกว่านะครับ ตันเต้นี่ถือว่า ไม่ใช่คนนะครับผมเป็นยอดมนุษย์เลยด้วยซ้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่เป็นลูกครึ่งปีศาจนะครับผม
This party's getting crazy.
ปาร์ตี้นี้ต้องสนุก แน่นอนเดี๋ยวเปิดเพลงร็อกแล้วโอ้โหเปิด
Let's rock.
อ้าวไม่ติดอ้าวต้องอย่างนี้ต้องไปซ่อมร้านอมรแล้ว ไม่ติดใช่ไหม ต้องใช้ระบบไม้นวล ติดนะครับผม ติดเลยทีนี้ เอาเย่ฮะ เพลงนี้ช่างร้องจริง ขานี่ผมต้องกระดิกแล้วผม โอ้โห ผมอยากไว้ทรงผมเหมือนเต้บ้างจัง เตะเก็บหมด ไม่สนว่าลูกใครไม่จิ้มตรงคอลูกเดือดโอ้โหเป๊ะเกินครับ อ๋อควงปืน สเต็ปหนึ่งเย็ดเท่ โหดเกินมาเลย อ๋อปัดยิงหมดโอ้โหโดนทุกดอก ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่โดน แม่นเหลือเกิน มานี่ โอ้โหลูกสนุก ถึงกับลอยนะครับผม แล้วก็ยิงไปอีกนัดหนึ่งโอ้โหโดนทุกดอกอีกแล้วจะเมฟเกินเธอมาแล้วโอ้โหดามมาตอนไหนเนี่ย
The end?
จบแล้วเหรอ
Don't bet on it.
โอ้ไม่หรอกยังไม่จบหรอก จะไป ก่อนจะจัดไปก็ ขออัพ stat แป๊บหนึ่งแล้วผม ใช้ท่านี้ดีกว่าผมชอบใช้ท่านี้เป็นหลักนะครับ เรื่อยๆกัน mission ที่1ปาร์ตี้อะไรวู้แทงเอ้ยลืมอัพแทงเอ้ยมันอัพแทงไม่ได้เรายังไม่มี red orb เนี่ยพูดถึงเรื่องก็มาแล้วเนี่ย ตึ๊บตึ๊บโอ้เย่มา เกมนี้คือถือว่าผมเคยเล่นจบแล้วนะครับผม แต่มันก็เขาเรียกว่านะมันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผม เวลาเล่นก็ต้องใช้คีย์บอร์ด ควบคุมเมาส์อันนี้ผมใช้จอยนะครับ มันเลยถึงง่ายหน่อยนิดนึง เพื่อมันรู้สึก control สนุกเลยอ่ะอันนี้เกมระดับ Play 2นะครับ อันนี้ผมเล่นตั้งแต่ 2025 เลยนะไม่เชื่อว่าเกมนี้มันยังหนุกอยู่ไอ้เนี่ย มันไม่เหมือนภาคDevil May Cry ภาค 4 ภาค 5 ผม ภาคนี้ให้รู้สึกแบบอารมณ์ดูเดือดกว่า ดูเดือดไม่เกรงใจใครฝ่ายเลยเจอเอ้ยคนละเรื่องละเอ้ยมาเขามาเลยพวกเบือกอะโดดโดดไอ้อย่า มีครั้งที่2ด้วยเฮ้ยจุ๊บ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 กูฟันหาอะไรของกูเนี่ย ยิงรั้วผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บของกูพังหมดแล้วมา ไหนที่นี่มันจะเละอยู่แล้ว ต้องกวาดบ้านซะหน่อย ยิงรัวยิงรัวลอยผมลอยอากาศ combo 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 โอ้ย จบยังจบยังยังจบยังไม่จบอีกเหรอมาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้ มาป่ะมีป่ะมีป่ะ เฮ้ยลบเอ้ยนั่นนะอย่าให้มีครั้งที่2ด้วยเฮ้ยครั้งที่3ก็ไม่ควรแล้ว ลอยเข้าไปจุ๊บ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 โอ้โหเท่จัด หนุกหนุกหนุกแน่หนุกแน่ ทำไปเล่นไปผมเกมนี้รับรองว่าต้องควรเล่นนะครับ หรือเคยเล่นแล้วแต่นานๆทียังไม่เล่นนะก็ลองเล่นดูนะครับผม นึกถึงเรื่องอดีตเก่าๆ ตอนนี้ผมอายุ23แล้วครับผม เกมนี้น่าจะ15ปีละ ไม่อยากเชื่อว่าเกมนี้มันยังคงอารมณ์อยู่ ถ้าทำหน้าต่อ
Is that it?
มีแค่นี้เหรอ จบยัง จบแล้วแหละ นี่โอ้โห นี่เกม15ปีแล้วเนี่ยยังหนุกอยู่เลยนะครับ ถ้าไปเล่นไปร้านนี้เละหมดแล้ว โอ้ยเชิด อย่างนี้ ใครจะจ้างซ่อมได้ไหมเนี่ยโอ้โหมีพิซซ่าอยู่ แต่อย่างไรพิซซ่าก็ไม่ได้หายไปไหน อ้าว เจ็ดเค ยิงสิครับรออะไร อดกินเลยทีนี้ เต้สั่งแก๊ปไลน์ไมค์ก็ได้ เดี๋ยวนี้เขามีใช้โซโลคูปอง ลดส่งฟรีนะครับผม ขายของแป๊บนึง <laughs>
I can already tell.
ฉันบอกได้เลยว่า
This is gonna be one hell of a party!
งาน เนี่ย ตอนนรกแตกแน่ๆโอ้โห นรกแตกแน่นอนนะครับผม ดูดิผมได้แรงอะไรวะ S คือเอาได้ไม่ได้ A <laughs> เอ้ยเดี๋ยวขอ save ก่อนนะครับผม ขอ save ก่อน save ก่อน มา จัดมาลุยกันต่อ ลุยกันต่อเลยครับ โอเค ก่อนจะลุยก็ขออัปเกรดซะก่อนนะครับ ท่านี้เป็นหลักชอบเลยท่า stacking เนี่ย แทงซะ นี่คือท่าหากินของเรานะครับ ลุยกันต่อ mission ที่2เฮือถีบประตูอยู่แบบขั้นเทพ มองซ้ายมองขวาอ้าว เจอแต่พวกไอปีศาจไอยมทูตไอหน้าขนแตกเอ้ยมา เราอย่าไปกลัวอย่าไปหยองนะครับผม
Damn it! You guys totally wrecked my shop, and I haven't even named it yet!
บ้าเอ้ ย พวกแก ทำร้านฉันพัง หมดเลย ยังไม่ได้ตั้งชื่อร้านเลยด้วยซ้ำ
You're gonna pay for that.
พวกแกจะต้องชดใช้เหรอชดใช้มาครับผม ก่อนจะชดใช้ต้องโชว์ step ก่อนนี่วิธีการใส่เสื้อผ้าแบบขั้นเทพ ดูซะจำแล้วก็เอาไปใช้ เจี๊ยบ เป๊ะเกินเสื้อไหนไม่ต้องใส่ครับผมร้อน อ้าวไอครับผม ไอแล้วไงต่อครับ ร้านพังกว่าเดิมอีก นี่แค่จามเลยเนี่ย โอ้ จิบ หาย
I hope you all have enough to cover all this!
ฉัน หวังว่าพวกแกจะมีตังค์ใช้นะ บอกว่าจะมีเงินนะ พวกนี้น่าจะ ไม่มีเงินหรอกดูทรงละนี่ท่าแทงนี่ท่าหากินใหม่กูจิ้ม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 โอ้ย มาดิอู้ลอยแทงต่อไปลบซ้ายลบขวา ใช้ปืนยิงต่อเอ้ยเก็บนี่ก่อน อันนี้เป็นเก็บเลือดนะครับผม เอาไว้ตอนที่เราบอกว่าเลือดเราใกล้หมดแล้วสามารถเติมได้ มาเลยเบียบลอยจึ๊บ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 เฮ้ยเอาดิฮู้ อ๋อ ถ้าทำหน้าแล้วผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแทงลอยเข้าไปผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาดิมาดิ ลอยเข้าไปจบยังจบยังผมจบยังมาดิมาดิ ยิงรัวยิงรัวยิงรัว ลบโอ้โหแม่ง บักอาจบักอาจนะบักอาจนะระยะมาดิ ยิงรัวยิงรัวแทงแม่งหลบอีกเอ้ยมันไม่หลบหรอกผมแค่ฟันไม่โดนแค่นั้นเองเอาดิจบยัง ใช้ปืนยิงรัวใช้ปืนยิงรัว มีปืนเอาไว้ใช้อะไรไอ้ยิงปืนสิ เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่าใกล้อย่าใกล้กันเด็ดขาด ไอ้พวกนี้มันอันตรายนะครับผม โอ้ยมาเยอะมาเยอะมาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเฮ้ยโดด โดดยิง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  step นี้ต้องยิงนี่ เอาดิ ถ้าเกม Devil May Cry ในภาค3รีเมคเนี่ยคงจะดีนะครับ แค่คอมนี่รีเมคหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ Resident Evil แล้วก็อะไรวะ ชื่อเกมอะไรเกมแนวซอมบี้นะครับผม ที่ต่อไปโอ้ยเอาอีกอะ กูกำลังนึกชื่อเกมอยู่นึกไม่ออกDead Rising จำได้แล้วมันเคยรีเมค Dead Rising แล้วผม แหมปีศาจที่ฟังปุ๊บกูคิดออกปั๊บเลยนะ ผมรอเกม Devil May Cry อยู่นะครับเพื่ออาจจะรีเมค อะไรเนี่ย นี่คือบอสสินะ ไอ้บอสยังมาตืดไอ้ยังมาทูดอ๋อถือเขี้ยวด้วย ไอ้ตัวนี้น่าจะโหดน่าดู มา ยืนรัวครับผม อย่าไปหยองมันลบซ้ายลบขวาอู้ไม่โดนครับผมแทงต่อไป ลบมาดิแทงครับผมยิ่งแทงนี่ต้องได้ชอบมากเลยอ่ะโอ้ชอบแทงนะจ๊ะลบ บล็อกไม่ฟันต่อฟันหลังครับผมเกาหลังให้ ลบโอ้โอ้แม่งกลัวไม่ทันเอาดิ เอาดิเอาดิลบเอาดิ ลบ ตบครับผม มา เอ้ยมองเห็นมองเห็นมองเห็น ลบ แทงมาดิโอ้ยโอ้ฟัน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 ลบลบซ้ายลบขวา นี่ไม่โดนครับผม เราต้องดูสเต็ปมันนะครับ บอลนี้ไม่ยาก easy ถ้าเล่นโหมดยากนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อันนี้ผมเล่นแบบโหมดแบบปานกลางนะครับไม่ได้ยากมาก โอ้ ตบจบครับผม เฮ้ย กว่าจะเอาลง cutscene นี่ถือว่าสมัยนั้นถือว่าว้าวนะครับผม เกมนี้ถ้าจะไม่ผิดออกมาตั้งแต่ 2005 นะ อันนี้ 2025 แล้ว นานจ้า โอ้โห บุคคลนี้คือใครกัน เกมนี้ต้องเน้นแบบปราสาทนะครับผมปราสาทหอคอยใหญ่ๆ โอ้โหเด่นสง่างามกว่าใคร สูงทุกชั้น เรา
It's been nearly a year since we last met.
เกือบจะหลายปีแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันนะ
Where does the time go?
เวลาช่างผ่านเร็วไปจริงๆ ดันเต้นี่น่าจะหมายถึงพี่ชายของเขานะครับ พี่ชายของเขามีนามว่าเวอร์เกไอเวอร์จิลนะครับผมพูดอาร์พีอะ ทรงผมนี่ตั้งเลยทีเดียว แต่ผมชอบทรงตาเต้มากกว่านะครับผม เดี๋ยวผมต้องไว้ทรงผมแบบนี้แหละ อ้าวปีศาจ ไม่ใช่ปีศาจยมทูตแม่งรอดนะผม แล้วไปอย่าให้เจอนะอย่าให้มีครั้งที่สอง ไปดูกันต่อครับนันเต้
No doubt you've got some fun planned for me.
ไม่ต้องห่วง เลยว่านายจะมีอะไรให้ฉันสนุกแน่นอน
Right, Virgil?
ใช่ไหมวอจิล โอ้โห เขามีแต่ปลาวาฬลอยน้ำนี่ปลาวาฬลอยได้ มาครับผม แต่แรงอะไรวะได้ S ไหม ได้ B อีกอย่างวะอ่ะ ขอใหม่อีกรอบนึง ไหนๆก็ได้ไหนแล้วผม next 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 ต่อไป อะไร 5 เวอร์จิลนะครับผม กำลังมองจ้องหาตันเต้อยู่สินะ
I come
อาคอม
well.
ไงล่ะ
Doesn't it excite you?
เจ้าจะไม่ตื่นเต้นสักหน่อยเหรอ
The Temenegru has revived.
เจ้าจะเป็นกูได้ฟื้นคืนชีพแล้ว
The Great One,
ผู้ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง
who once ruled this earth as the medium between the human world
เคย ปกครองโลกใบนี้ ใน ฐานะในการสื่อกลาง ระหว่างมนุษย์
and the demon world.
และโลกปีศาจ
Isn't it a magnificent view?
มันเป็นช่างที่ภาพงดงามเลยใช่ไหมล่ะ
The greatest minds of their time, those who revered evil,
ในว่วง ของโลกอันยิ่งใหญ่นั้น เหล่า สาวกแห่งความชั่วร้ายได้ ร่วมสร้าง
constructed this glorious edifice.
คฤหาสน์นี้
Now,
และระบัดนี้
after 2 millenniums of confinement,
หลังจากสองศตวรรษที่ได้การได้ปิดลงในที่สุดมันก็ได้
it can at last fulfill the purpose for which it was intended.
เปิดลงสักที
That's none of my concern.
นั่น เป็นสิ่งที่ฉันไม่สนใจเท่า ไหร่
Did he have it?
เขาได้มีหรือเปล่า
Of course,
แน่นอน
he's taking good care of it.
เขาดูแลเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่ามัน
After all,
จะเป็นเพียงแค่
it is the only memento left from the mother you both lost.
ชิ้นเดียวก็ตามที่แม่ทั้งสองได้ทิ้งไว้
But he has no idea of its true power.
แต่เขา ยังไม่รู้พลังแห่งที่แท้จริงของมัน พลังแห่งซอยนี่ครับผม อ้าว อายุมันทูตตั้งแต่ EP ที่แรกนะครับผม ไม่ใช่ EP ที่แรก mission ที่2นะครับผม มันยังไม่ตายเนี่ย เออเวอร์จิวจือกับปิดฉากครับผม จิ้มไปตรงที่ไข่หนึ่งที จุกสิครับรออะไร เฉียบ จิ้มทีเดียว อาคามถึงกับปากเวอร์เลย สลายนะครับผม อนาจใจจริงๆนะครับ อาคามดูแบบ เซ็งนะครับ อ้าวคนนี้ใครเนี่ย นี่มันเลดี้กาก้านี่หว่า เอ้ยไม่ใช่นะครับผม ชื่อว่าเลดี้นะครับ ฉันเจอแล้วเขาแล้ว ฉันเจอมันแล้ว โอ้ ปีศาจยมทูตมันมา เบิ้ลไปหนึ่งทีครับผม โชว์สเต็ปไปของเด็กแว้น ไอ้เหือสกอยนี่ โอ้โห ไม่ใช่ท่ออะไรวะเนี่ย เผาเดียวนี่ถึงกับตายเลยครับผม mission ที่3โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราจะอัปเกรดก่อน อัปเกรด โอ้ มันยังไม่ถึงเลยวะ เดี๋ยวอัพเลือดก่อนกัน 5,000 ได้ไหมได้อยู่นี่เติมเลือดนะครับผม 5,000 ไปลุยกันต่อครับ อะไรเนี่ย อ้าวไอ้พวกนี้มันลอยมาจากไหนเนี่ยฮะ อยู่ดีๆลอยมาจากบนฟ้า คิดว่าเป็นพี่ตูเลยไงฮะ ฮู้หลบซ้ายหลบขวา ยิงรั่วหลบซ้ายหลบขวายิงยิงยิงครับผมยิงต่อ เอ้ยทางเฮ้ยหลบหลบโอ้ยิงทางเล็งทางเล็งทาง ไม่เฮือเก็บดอกข้างบนครับผม เราที่เคลียร์ข้างบนก่อนนะครับไอ้พวกนี้ไม่ชอบตอดไอ้ลูกช่างตอดโอ้เอาอีกแล้วดูมันทำนี่เนี่ยเอาเดี๋ยว โดดหยองโดนไหมเนี่ยไม่โดนไม่เป็นไรขอตบอีกทีมา ลอยครับผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บพี่สาวทำอะไรครับพี่นี่มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วครับ ยิงยิงหลบซ้ายเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเล็ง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 ระเบิดตั้งเต้ดีดีดีเล็งเล็ง โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย ปีศาจอย่าบังเฮ้ยอย่าบังนี่โดนทุกดอกนะครับผม เก็บหมดถ้าสดชื่นลอยจึ๊บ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 ไม่เหรอย่างนี้อีกบ่เออ ลอยโดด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 มาดิ จบแล้วผมสวยพี่สวย โดดต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเชียบไม่สับแบบเกาเหลาเลยครับผมเออ หลบนี่มาดิมาดิมาดิ แน่จริงอย่าหลบแพงสิวะ หลบนี่หลบทันจิ้มต่อครับผม ถ้าทำหน้าต่อเฮือภาค DMC เนี่ยทำไม่ได้เนี่ย ไปเดินต่อครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวคลิปยาว ก่อนที่คลิปยาวก็ฟาร์ม Red Orb ก่อน มันจะเป็นโหมดnormal ก็ตามเขาจริงแล้วผมแต่มันยากอยู่นะครับ นี่ Red Orb เก็บมา เติมเลือด Blue Orb Red Orb นี่ฟันขวดหมดนะผม ช่วงนี้สายฟาร์ม อ๋อ ไม่ หาทางไป ช่วงนี้ก็ขออภัยจริงนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาน่าจะ10 เดือนแล้วมั้งนะ <laughs> ท่านจะไม่ผิด ล่าสุดที่ผมเล่นเกมจบไปก็น่าจะเป็นเกม God of War นะครับ God of War 2 แล้วก็มีบางแฟนคลับเขาอยากให้ผมเล่นเกม God of War 3 นะครับก็ ผมกำลังซื้อแผ่นเกมอยู่นะครับผม <laughs> ใช้เวลานานหน่อยนะจ๊ะ แต่ผมรับรองว่าผมจะเล่นเกม God of War 3 แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ก็ ขอตั้งตัวก่อนตั้งหลักก่อน ไม่ ฟันเล่นออฟก่อนผม อะไรเนี่ย ประตูบล็อกทางอ้าว ไอ้ยมทูตปีศาจตัวใหม่นะผมลบบนลูกซองใช้เอาลูกซองกดผิด ลูกซองกดตัววะ กด L2 ลืมเลยโอ้ ยิง ยิง แทงครับผมลอยเข้าไปป๊บป๊บป๊บนี่จิ้มครับผมจิ้มแบบเหมือนเกาเหลาอ่ะ เอาเดเอาเดลอยครับผมคอมโบลูกซองอัดหน้าไปหนึ่งที นี่หนึ่งทีเอาเฮือ แตกแตกครับผมสวยที่สวย ยิงลูกซองครับผมโอ้ลูกซองนี่ damage แรงอยู่วะถ้ายิงอยู่ใกล้ๆเนี่ย แน่ๆยิง ลอยลอยลอยจงลอยครับผม ปั๊บ ตามไม่เว้น แทง เจ๋งยิงครับผม บนอากาศปุ๊บปุ๊บปุ๊บแทงยิงครับผม แรงจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดละออกอยู่เพราะว่าแรงจัดอ่ะ เอาดิ เอาดิไอ้นั่นทำอะไรกับพี่ อย่าเล่นมุกตลกกับผม ผมไม่ชอบไม่อย่ามาตลกหลังนะครับยิงรัวๆยิงรัว ถ้าทำหน้าต่อไป อุ้ยลบนี่โอ้โหโดน หยาบคายนะมันโดนนะเว้ยมันเจ็บนะ นอนไปนอนไปผม ยิงไปยิงรัวครับผมโอ้เย่จบไหมจบไหม จบแล้วครับผม ไปดูกันต่อ ขอเก็บเลือดแป๊บนึง พอละ แทง เข้าไปธรรมดาโลกไม่จำ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทางไปนะผม ทางไปเหมือนเป็นหอคอยปราสาท ตึกสูงทุกชั้น คิดถึงสมัยตอนนั้นเลยครับผม สมัย 2015 พูดแล้วก็คิดถึงนะครับคิดถึงเรื่องอดีต เกมเก่าบนของ PS2 แต่ถ้ารีเมคนี่ก็คงจะฟินน่าดู เก็บมา เก็บเลยดับเอ้ย อันนี้เก็บเหรียญเซมินมา ไอเหรียญนี้มันจะช่วยให้อัพ stat เลือดเราเยอะขึ้นนะครับ เอาฟันไม่ได้คิดว่าฟันได้นะ นี่ อัพรัวโดดแทงปานปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แทงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปาน ตบ ได้แล้วเหมือนกันเลยว่าอันชิ้นที่2แล้ว มันต้องเก็บประมาณกี่ชิ้นนะประมาณ3ชิ้นหรือ4ชิ้นนะ
Come on, man.
Come on man เอาเต้มันจะท้าทายอำนาจแล้วซะงั้น มันดูไงนะ นี่ป่ะไอเทม ดูไม่ได้ไอ้ช่างเดี๋ยวไป เดี๋ยวมันเสียเวลา อัพ เดี๋ยว ซื้อเลือดหน่อยดีกว่าด่านนี้กันเหนียวนะครับผม นี่ซื้อเลือดมาซะ500อันนี้ยังอัพไม่ได้ พอแล้วแค่เนี้ย ฉันไม่ต้องการอะไรมากมาย ทางไหนต่อวะเนี่ย เอ้ยเดินตรงพูดผิดเมื่อกี้ผมไปดูของนะครับผม มาประตูนี้บล็อก ใครบล็อกนี่ เข้ามาภาษาครั้งแรกนะครับผม ถึงกับหนาวเลยทีเดียว เฮ้ย นี่มันหมาป่าสามหัวนี่หว่า เหมือนหมาแบบนรกเลยนะผม สุบรัตใช่ไหมเนี่ย จากเกม God of War เกม God of War มันน่าจะตัวเล็กไม่ใช่วะอันนี้มันตัวใหญ่เลยนะ โอ้โห โอ้โหอาละวาด ไปซะเจ้ามนุษย์เผ่าพันธุ์อย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์แห่งที่นี่หรอก เจ้ามันไร้น้ำยาเจ้าไม่คู่ควรพอที่จะมาเหยียบย่างที่นี่
I've never seen a talking pup before.
โอ้ว้าวฉันไม่เคยเห็นหมาพูดได้มาก่อนเลยเนี่ย
In a dog show, you definitely
ถ้าแกไปประกวดนั่นน่ะรับรองว่าแกได้ที่หนึ่งแน่นอน เจ้ามนุษย์ซ้ำตำแกบังอาจล้อเลียนข้าอย่างเหรอ ว้าวพ่นน้ำแข็งครับผม ทางบล็อกพอดี
Easy, Fido.
โอ้โหใจเย็นสิเจ้าหนูน้อย
How about I take you out for a walk?
มาเดี๋ยวฉันพาไปเดินเล่นไหม
Come on, puppy.
เร็วๆเข้ามา
Let's go.
มาเร็วเข้าเจ้าหมาน้อย แล้วแกจะต้องเสียใจ ที่แกทำกับฉันแบบนี้
It's showtime.
ได้เวลาโชว์ซะแล้ว
Come on.
Come on baby โอ้โหแต่เต้นนี่ปากแซบนะครับผมมา นี่ปากแซบไม่พอเราต้องกินส้มตำด้วยนะครับเดี๋ยวมันแซบมันไม่เกี่ยวอะไรเลยมันเนี่ย ยิงก็ยิงยิงยิงเฮ้ยมันพ่นน้ำแข็งนี่นี่ยิงยิงยิงมาเล็งหัวก่อนเล็งหัวก่อนลบ ไอ้ปีศาจนี่เราต้องใจเย็นนะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน้ำแข็งอย่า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 ไม่เอาไม่เอา จำได้ว่าด่านนี้เล่นนี่คือตายเป็นร้อยรอบอ่ะ ตอนเด็กนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลืมแล้วเหมือนกัน <laughs> เล่นใหม่ลืมดูใหม่ครับผม ฟื้นเรื่องแห่งความทรงจำมันนี่ไงนี่มันชอบแทงอย่างเงี้ย โดดไหมไม่โดด ยิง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  เฮ้ยมันโดนน้ำแข็งมันโดนน้ำแข็งโอ้ไม่โดนเลยเว้ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวฟันหัวลบนี่โอ้ยังโดนนะ ต้องดูตามสเต็ปก่อน มา ยิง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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจตูม ฟันตรงขามานะผม โดดเอาเย่มา เอาเย่มาฟันหัวฟันหัวฟันหัว ลบเดี๋ยวมันโกรธมันโกรธ มันโกรธแล้วมันแดงแล้วมันแดงแล้วมันแดงแล้ว แล้วก็มีน้ำแข็งเกาะบาเรียแล้วผม มาเดี๋ยวดิคิดว่าน้ำแข็งแกจะเอาอยู่หรอวะโอ้ยอย่าอย่าอย่านั่นนะ อย่าค้างมีที่สอนนะเว้ยเฮ้ย แห่พวกน้ำแข็ง ทำอะไรให้ชายแต่ใบที่แข็งแล้วว่าไรฮะ เอาเดี๋ยวไปดิ ยิงหัวยิงหัวมันยิงหัวมันเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งฉันไม่ชอบน้ำแข็งมันเสียบตัวแสบแล้วยาวโอ้โห ยิง จบไหมเนี่ยมันพ่นน้ำแข็งละยิง เอาเดี๋ยวดิ อะไรวะ น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งโอ้โหไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบน้ำแข็ง ไม่แทงจริงว่ะ โดดนี่ฉันรู้ว่านายจะโดด ชอบงัดชอบหลังยะ เนี่ยชอบพูดเงี้ยละ เราต้องตีตรงขามันนะครับตามสเต็ปเลยเนี่ยตรงขามัน อย่าไปอยู่บนหัวมันบนหัวมันชอบแทง เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยควิดด้วยควิดด้วยดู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 ทำดูทำ ดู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 ทำวู้วู้วู้ดูวู้วู้ ทำไมถึงทำอย่างฉันได้ยิงขายิงขา โดดโดด ทำไมตอนนี้มันเคลื่อนไหวช้าจังวะ ใส่ก่อยก็ใส่ก่อยก็ อยู่ใส่เกาะอยู่ใส่เกาะโอ้โอ้มีควิดโอ้มีควิด โอ้ สองตลบรู้ทันเว้ย น้ำแข็งน้ำแข็งไม่ชอบโอ้โอ้ยทำไมถึงโดนตลอดวะ ฉันก็หลบทันนะเจ้าอัน แน่รอบนี้ดุขึ้นว่ะ ต้องยิงน้ำแข็งครับผม มาน้ำแข็งน้ำแข็งลบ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  แน่แน่ทำอะไรทำอะไรชายทำไมมึงไม่เล็งหัวมันวะน้องเต้เล็งหัวดิเฮ้ย ลบ ยิงขามันมา อ่ะเอาตรงนี้ก็ได้ เอาตรงนี้ก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรกับพี่โอ้รู้สึกไปจังเลยอ่ะ ยิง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 หัวมันยิงหัวมันยิงหัวมัน มันมีแค่สองหัวแล้ว โดด แทงปัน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 เฮ้ยเหลือแค่หัวเดียวแล้วมา มันเหลือแค่หัวเดียวแล้วไอ้ชาย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยิงหัวเร็วยิงรัวโอ้ ทำอะไรกับพี่ทำอะไรกับพี่ทำอะไรกับพี่ทำอะไรเอ้ยมันทุบมันทุบมันทุบพอมึงเอ้ยเอ้ยอย่าทุบอย่าทุบพี่อย่าทุบ ลบโอ้โหแม่งยังโดนอีก ตะเลิดนะตะเลิดนะเอาใหญ่นะเอาใหญ่นะชายเอาใหญ่นะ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  ลบมาดิเอาดิเอาดิ ลบยิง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  เอาดิ จบครับผม ฮู้หัวใจได้ นี่เจ้าไม่ใช่มนุษย์ดิ
Who knows?
ใครจะไป รู้อ่ะ
I'm not even sure myself.
ฉันก็ยังไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันเลยอ่ะ แต่อย่างน้อยเจ้าก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้าแข็งแกร่งข้ายอมรับในตัวเจ้าจงรับวิญญาณของข้าซะแล้วมุ่งหน้าต่อไปข้างหน้า ข้าจะอวยพรให้กับเจ้า เฮ้อมันจะอวยพรแล้ววะ อ๋อมันไม่ได้อวยพรผมมันจะให้ไอเทมให้เรานะครับ โอ้โหมันคืออาวุธ งอ มันจ้าซะจริงนะครับได้กล่าวไว้ จ้าเลยครับผมอย่างนี้ต้องใช้เป็นออปตุสออปติมัสไลท์ออปตัสนี่เอง โชว์คนหนึ่งที ฮ่ากระบวงอย่างกับบูลลีนะครับ สมัยนั้นนี่ถือว่า ฮิตมากเลยครับบูลลี นี่3ท่อน
Too easy.
ง่ายมากเลยบูลลีใช้2ท่อนอันนี้ตันเต้ใช้3ท่อน มันจะเมฆกันมาแล้ว มาเดินต่อนะผม ในคลิปนี้ก็ยาวเริ่มยาวแล้วนะครับ อะไรต่อ เฮ้ยเด็กสกอยคนนี้นี่ที่ไปขับรถเบิ้ลพวกปีศาจอ่ะเออ ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ท่อนี่ช่างร้อนแรงจริง แล้วก็สวยซะด้วย
Are you going to the party?
จะรีบไปไหนล่ะฮะ มีบัตรเชิญหรือเปล่าแม่สาวน้อย บัตรเชิญไม่มีผมมีแต่บ้องข้าวหลาม โอ้โหบ้องข้าวหลาม โอ้โหเด็กวัยรุ่นชอบกินกัน โอ้โห ทำอย่างกับแบบ สนุกเกอร์อยู่ได้โอ้โหเท่ระเบิดแต่เทิง เต้นกับตื่นเต้นนะผมสนุกเร้าใจ นี่แหละวัยรุ่น โอ้โหมีตาสองสีนะครับผม สีน้ำเงินกับสีแดง เป็นลูกครึ่งแน่นอน เบิ้ลโชว์สเต็ปหนึ่งที แล้วก็ยกล้อซะ ไปแล้ว โอ้โห มอไซค์นี่ช่างแรงจริง
This just keeps getting better and better.
มันเริ่มจะสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วเซ่ โอเคจบแล้วนะครับผมมา เล่น3 mission เลยทีเดียวโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย